สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมนิกามาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับมื้อนี้กาจะไปตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับมื้อนี้กาเดินทางไปหาตัวเลขกับน้องพอดนะครับน้องพอดเด็กหน่อยวัยสองขวบแปดเดือนนะครับ เพิ่นกาให้บอกเลขเป็นโตได้ชัดเจนนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปรับชมนำกันเนาะครับเนาะว่าน้องพอดให้เลขตัวใดในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อเพื่อน้องพอดเพิ่นได้บอกตัวเลขเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก ครับท่านผู้ชมกะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
อันมันเฮาก็นี่ละเดือนสิงหานี่ครบสามปีไล่เบิ่งเอาเจ้า
โอ้เดือนสิงหาครบสามปีแสดงว่าสองปีกว่าๆครับ
เอ้ยตัวเจ้าไล่เบิ่งเอา เออสองปีก็กว่าสองปีเท่าไหร่เจ็ดเดือนหรือแปดเดือนเจ็ดเดือนเออเออ
ครับประมาณนั้นเนาะพฤษภาคมอืมพฤษภา
มันเดือนสิงหาน่ะครบเลยสามเดือน
อีกสามเดือน
เออ
จะครบสามขวบ
สามขวบเต็มผู้ดี
ครับ
วันเกิดมันออกวันที่สิบแปดวันยานนี่
ให้ป้าตังแน่
สั่งนะครับ
อย่าลืมกดไลค์
ใจเขาได้
กดแชร์
จะเจ้
กดติดตาม
แล้วที่เก้า
เงยหน้าแน่จักหน่อยแน
ให้ป้าตังให้ป้าตัง่น้ำแน่เด้อ
ให้ได้
บุญธรรมนำโชคพร้อม
มันยาวโหนองโถ
บุญธรรมลูกบุญธรรมเอาเว้ากันนะบุญธรรม
ย เอาตอนนี้ละท่านผู้ชมนะคะ
หลงกอดบักหลงโลดกอดบักหลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปล่าเบิ้งอันนี้ไม่เด้อไมโครโฟนเบิ้งติดใส่เสือก่อนนะคะมักอะโหลได้อันนี้
เมี่ยงเมี่ยง
เอาบักลาบักลาอยากกินอยู่บอกขนม
อยาก
อยากหยังก่อมือนั่นที่เอาหยังก่อ
บอกว่าตังเวลาอยากหยังลูก
เอฟ เอฟซี
โอ้เค
ไอ เอฟซี
เอฟซี เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
อ๋อ
บักลาอยากกิน เค เอฟ ซี
ครับ
เมื่อนั้นบอกเลขตัวใดเนาะเลขลางน่ะแม่จำได้อยู่บ่เลขหยัง
ก็ได้ละลูก
หาหยังเกาะ
หาที่
เอ๊ะมันคือจำได้
หายังเกาะ
ห้าสี่
หาที่
ก็ดังๆได้
หาซี
ดัง
เออเออเว้าดังๆลูก หาหยังก็ลูก
หาที่
เว้าดังๆ
บอกป้าบ้าแน่
มีตัวเดียวนี่บ่ หาซีตัวเดียวนี่บ่
ค่ะ
ให้โคโลเลยหาซีตัวเดียวโคโล
มันจำได้ได้สิตูยังมาจำบ่ได้เนอนสนเอา
บอก จำได้เอ๊ะที่จำได้อะนี่
ได้มันจะใส่อันเนี่ย
อืมบักลาได้มาแต่ไสลูก
ได้ตัวเลขมันจะใส่ผู้ใดบอก ผู้ใดบอกบอกลา
ได้
โอ้ยายเป็นคนบอก
ถามอีเพชรแม่หายเพชรได้
ยายบ่ได้ตัวบอกตัวบอกร้านบ่หาซี่นี่
น้อยก็บ่ได้บอกแล้วกันมันเว้าเองนะก็บ่ได้เว้าหยังได้ ตั้งสิเว้าเสียกันเว้า
<laughs>
มันเว้าเอง
เนาะ
ว่าลูก อืม
โอ้บักลาคันเลขออกหาซี่สิเอาหยังก็เหรอ
บักลา
บ่กินแล้ว เคเอฟซี
เอารถไปคู่
เอา
นั่น
เอารถแมคโครอ๋อแล้ว
อารถแมคโคร
เอารถเอาหยัง
ก็เอาหยังอีกลูก
อีกกับหยังอีก
อีกสิได้หาซื้อมา
เอาหยังอีกลูก
มีรถรถบด
ให้
รถบด
รถบดโอ้
รถบดพร้อม
เอามาบดแถวนี้บ่ลูก
โอ้ ไปรับเหมาก่อสร้างในเดี๋ยวตัวเนี้ยแมคโครก็ได้รถบดก็ได้
เคยขี่ รถบดถนนเขามาเฮ็ดขี่น้ำเขา
เคยขี่รถบดเขามาเฮ็ดทางมันเลยจำได้
โอ้บ่ลูกเออเอาซ้ำนี่บ่ลูก
เอารถแมคโครแล้วก็รถบด
เจ้าไก่ เคเอฟซี บอก
แล้วก็รถอีหยังอีกเนาะมื้อนั้นรถฉีดคือหยังฉีดน้ำ
รถหยังอีกกันเนาะ
รถรถตีน้ำ
รถฉีดน้ำอีก
เอามาฉีดหยังน้ำเอามาฉีดหยังเกาะ
อ๋อ
ตีตีตีไปโป
นั่นขี่ไก่โปอยู่เฮือนหลายตี
ค่ะ
โอ้ยไล่ออกแน่หมานั่นมันเอามัดใส่ปลาตังแน่น่ะน่ะ
เอ๊ะ
มาหาน้องพอด
ลงลงนี้ไหม
อ่า
นี่ไหมลง
ของไผละหมาของน้องพอดบ่โอ้ยมันมาหาน้องพอดนั่น
ของคอยเองแล้ว หนีหนี
เอ
หนีกันนะลง
อ
เลยน้ำกันบ่พอดกับหมาหน่อย
โอ้ยหอมหอมแท้
พอด
เว้าก็เอาละเว้าก็เอาเร็ว
พอด เมื่อนี้กินข้าวกับหยังพอด
เขาเขายังบอกบอกมาตังเร็ว
อยากหยังเดี๋ยวซื้อมาให้กินเว้าสักก่อนแหม
บอกบอกพี่น้อง
บักลาอยากหยังเดี๋ยวป้ามาซื้อมาให้
เอาเร็วเว้ามัน
ไก่เอฟซี
โอ
ไข่ เอฟ ซี โอ้แล้วก็
้
ไก่เอฟซี
อีหยังอีกเนาะ
เอาหยังอีกห้านาซื้อมาให้
เอายังอีก
เอาลูกเบโก้เอาลูกบด
อารถแมคโค
เอารถแมค
รถบดกับ
ร
โคร
แมคโคร
รถบด
เอายังอีกค่ะนี่จะเอายังอีก
รถรถติดน้ำพี่ใจโป้ไหล
เอาปืนน้ำพร้อม
โอ้เอาปืนน้ำ
รถฉีดน้ำขี่ไก่
โอ้รถ
รถสีน้ำ
โปมันหลายเสามาฉีดอยู่เฮียน
บ่ลูก
อ๋อ
แม่นบ่
แม่
เลขที่ออกตัวใดก็บัดนี้
ตาเป็นหยังไงมาสีตา
ที่เจ็บ
แมงมีแมงมี
อ้าว
ตัวใดก็ลูก
เขาตา เอาเข้าไปใกล้ไหล
อ้าวออกจากตา
เอ้าบ่ได้ยิน
อันพอดว่าพอดเลขออกตัวใดก็พอด
ที่ เก้า
หาเลขเก่า
ครับ
ตัวเก่าดิ
ครับ
มันตัวใดละตัวเก่า
แม่มีข้าวสาร
หายังเกาะ
หายังก็ลูก
หาที่
โอ้ยกะกะเงินตัว
ห้าสี่
หาสิ
จำได้ตลอดเนาะ
เอ้าคือจำได้วะนะสิ
จำได้
เลขมันออกยากได้เลขหาซีนี่พอด
เออ
บอก
เลขต้นกล้วยเด้อต้นเนี่ย
ฮะ
หาสี่เลขต้นกล้วยผมไปเอาเมื่อวานหาสี่โตแดงจึงครึ่งเลย
เนาะพอดเนาะ อ๋อบักลาหิวข้าวบ่
ครับ
โอ้แม่งครับ
แม่งเขาตาบ่ลูก
แม่งมีสองปีแปดเดือนนะคะท่านผู้ชม
เมื่อนั้นกินกับปลาตังแซ่บบ่พอด แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่
เพิ่นเฮาเว้าเลขเป็นไงเนาะเพิ่นอายุจะขวบเกาะ
อันมันเขาก็นี่ละเดือนสิงหานี่ครบสามปีไล่เบิ่งเอาเจ้า
โอ้เดือนสิงหาครบสามปีแสดงว่าสองปีกว่าๆ
เอ้ยเจ้าไล่เบิ่งเอา เออสองปีก็กว่าสองปีเท่าไรเจ็ดเดือนหรือแปดเดือนเจ็ดเดือน
ครับ ครับประมาณอืมพฤษภา
มันเดือนสิงหาน่ะครบเลยสามเดือน
อีกสามเดือน
เออ
จะครบสามขวบ
สามขวบเต็มผู้ดี
ครับ
วันเกิดมันออกวันที่สิบแปดวันยานนี่ เกิดเดือนสิงหาสิบแปด
อืม
อยู่ปาจีนเฮ็ดหยัง
เพิ่นเฮาเว้าเลขเป็นเนาะสอง
โอ้ยบอกเป็นเนี่ยงวดก่อนก็ซื้อน้ำมันสิบบาทซื้อกี่หลีเนี่ย
ครับถือเลยแม่นบ่ยาย
เออไปซื้อสิบบาทออกมันมาย้ายไปเลขออก
ได้จำตัว
เฮ้ย
สีเก่าแล้วย้ายมันมา
ถามดูแม่อยู่ไส
แม่อยู่ไสครับ
แม่อยู่ไสบอกนี่
อยู่บาเจียน
อยู่ปราจีน
เฮ็ดหยังถามเบิ่งอะดู
พอโอ้ยแม่ไปขายโอ้ย
ขายหยัง
แม่เฮ็ดหยัง
ขายหยัง
ขายจำตัว
ถาม
ตำซั่ว
ถามพ่อด้วย
พ่อขาย
พ่อพ่อล่ะ พ่อเฮ็ดงานหยัง
พ่ออยู่ไสพ่ออยู่ไส อีพ่ออยู่ไส
อยู่บาเจียน
อีพ่อเฮ็ดหยัง
ปลาจีน
อยู่ปราจีน
อีพ่อเฮ็ดหยัง
ขายหยังล่ะพ่อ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 ม่อนขายหยัง
ขายน้ำตก
โอ
ขาย
ขายน้ำตู้
โอ้แม่ขายตำบักหุ่งพ่อขายน้ำตกบ่
ขายน้ำตก
ครับ
ลูกบ่
แม่แพทย์ขายหยังก็ลูก
ขายจำตัว
ตำบักชั่ว
ขายตำซั่ว
ตำซั่วตำซั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามสักก่อนแน่ขายดีบ่ ขายดีบ่
ให้
ขายดี
เอาบ่
เว้าดังๆนะไหม
สิให้อีแม่ให้อีแม่ซื้อรถให้ให้ป้าตังซื้อรถให้
เออ
มาตังบ่ซื้อ
ปลาจัง
เอ้
โอ้
อ๋อ
ข้าสันเลขที่เขาบ่ถามก่อน
เด็กเก่า
เขาแน่นอนบ่
เด็กเขา
เอาย่ำสองตัวให้ท่านผู้ชม
เออ
เออเอาย่ำ
ฟังก่อนดูลูก
เดี๋ยวฝ้าวถามก่อนเขาแน่นอนบ่แน่นอนบ่โอ้
นุตัวไหนก่อนเลข เออเอา
เข้าเข้าปาก
<laughs> เขาแน่นอนมันบ่
มันจังมาเมื่อยเนาะกินข้าวไปนำเว้าไปนำเนาะ
ยังได้พลังไหมมาลูก
เนาะ <laughs>
พ่อซื้อว่าจะไหนก่อนเนาะ
หอมมอม
โอ้พ่อมอนแม่หยังเนาะลูก
ปอมอน
มาแบบ
แน่
โอ้มาเก่งแท้
ยายเดสัน
ยายซื้อหยังเนี่ย
ยายหยังอ่ะนะ
ไก่นู
ยายเน่า
อันนั้นเดสันนั่งอยู่พุ่นน่ะ
ตาหยังนั่น
ตาหยัง
ไก่จิต
ตาหยัง นั่น
เอ้าโอ้เก่งอีหลีอันเนี่ย
แน่นอน อาหยังก็เนาะ
เอาหยังเนี่ย
ขาจิต
เอาหยังเอาหยังอยู่เฮือนนั่นน้องแม่แพทย์แหม
เอาหยัง
อาเพียว
อาหยัง
หนักเพี้ยว
หน้า
โอ้
อ๋อ
เพียวผู้ว่า
ยหน้า
นะ
อ้าวมันก็บ่จักละเนาะ
เพี้ยวโอ้
จักว่าน้ำ
โอ้หน้า
เออ
บ่ฮู้จัก
เพียว
หน้าเพียวก็จะว่าหน้าเพียวผู้มานะบ่โดดลง
หน้าจักเอาป่าตังนี่
เออหน้าเพียวบ่มานำบ่หมอว่า
รถแล้ว นอนอยู่บนยาหนาอีให้ยุงกัดลูก
เออ
อืมรู้จักหั่นนะ
พอดบ่ธรรมดาเด้อฮู้จักหมดเด้อ
เออ
ความจำดีเลิศ
เออ
บักลาให้ถามแหน่อีแม่นั่นขายดีขายตาบ่หุ่งดี อันส่งเงินมาให้ซื้อนมบ่บ่
ส่งหาอยู่ครับ
ส่งมาให้หลายบ่
ลงอะไร
โอ้
กินจนอ้วนละบ่ครับ
เอาอีกอยู่บ่นม
ลูกท่านเจ้าอยู่ตรงนั้น
อยากได้บ่นมเสื้อแฟนคลับ อยากได้อัน อันซื้อนมให้เอาบ่
ครับคนตัว
เอา
เอา
เอานมแห้งดีเนาะลูก
กินนมหยังเนี่ย
กินนมเอ็ดยี่หกคนได้นี่
กล่องเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยกองใหญ่กับพันกว่าบาทกองน้อยก็หาร้อย
โอ้กล่องหน่อยกล่องหน่อยหาร้อยเนาะเนาะพอดเนาะโอ้ธรรมดา กินแล้วสลัดคือน้องพอดพอกินอยู่บอกเลขก็ได้เฮ้ยเหลือแต่ถือว่ามืออื่นเนี่ย มันสิถือบ่อยากหูอยู่เดี๋ยวเนี่ย
ถือกบ่
ถือบ่ล่ะปะตังถือบ่
เด็ก
ฮะ
เด็ก
คันถือนี่เอารถแมคโครมาว่างไว้หน้าเฮือนเลยเนาะ
ถือก
อับ
โอ้บักลามันใจ หายังเกาะ
หาที่
ล่างคือบน
ห้าสี่
ยาง
ลางห้าสี่ลาง
พวก หาซี่นี่เป็นเลขล่างติ
แบบ
เลขบนเด้แปดยังเกาะ
เป็ด เจ็ดที่เก้า
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้าแปดสี่เก้าเด้อ
โอ้ยถาม
จำไว้เด้อค่ะพี่น้องมื้ออื่นนี่
ท่านผู้ชมอันที่ถามหลายเทื่อบ่แม่นหยังเด้คืออยาก
ลอตเตอรี่ก็ฝากไปซื้อไว้เด้อค่ะ
แม่นอีหลี
คืออยากทวนความจำเด็กหน่อยว่าเด็กหน่อยอายุส่ำนี้เท่าไหร่ก็คุณยายอายุเพิ่น
สองปีแปดเดือน
สองปีแปดเดือน
สองปีแปดเดือนว่ามีความจำไหมไม่ใช่ว่าจะถามซ้ำซากแต่เพียงแต่อยากทวนความจำเด็กว่าเด็กคนนี้สมองดีหรือเปล่า
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของน้องพอดนะครับ เพิ่นก็บอกแบบชัดเจนนะครับ เพิ่นเน้นล่างนะครับ ล่างห้าสี่นะครับน้องพอดเพิ่นก็บอกว่าล่างห้าสี่สำหรับเลขสามตัวนะครับก็เป็นแปดสี่เก้านะครับแปดสี่เก้าเอาครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตัวเลขของน้องพอดนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขที่โชคลาภมีรางวัลนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันกาอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะครับเนาะเพื่อจะได้บ่ได้พลาดคลิปดีๆนำตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมคือเก่านะครับ จงโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ